เดี๋ยวเริ่มเขาออกบอลก่อนครับจีน จ่าย ขึ้นมาถึงแล้วได้จังหวะเปิดไซด์ก้อยมาติดณัฐพลมาลาพันธ์ครับ เปิดติดทางทิติพันธ์ครับได้ทีครับ หวายงปัวโยนเข้าในมงเสยไปเสาสองลึกเกินไปเข้าตรงกลางโอ้ลูกนี้ปล่อยง่ายไปหน่อยครับหลุดเข้ามาสองคนแล้วศิวรักษ์ออกมาขวายังติดมือครับลูกนี้น้ำหนักเสี่ยงเหมือนกันครับแล้วขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับณัฐพลยังบังไว้อยู่ ปั่นลูกนี้อ๋อข้ามให้มีสมาธิในเกมเนี่ยเผลอนิดเดียวครับเขาเล่นเร็วมาเปลี่ยนจุดในการเล่นครับ หวางยงปัว จะตามไปเลสารัตเขาดึงหลอกแล้วเปิดมาเสาแรกยกบอลเข้ากลางทำชิ่งจังหวะเดียวสวยตามมาตัดครับลูกดักของทิติพันธ์ จะเล่นเกมโต้ไหมครับทีมไทยธีราทร ถึงกับต้องแก้ไขแล้วครับ ตรงกลางฝากสารัต สารัตจ่ายทางลึกชนาทิพย์ดีต่อมาอดิศักดิ์ อดิศักดิ์เจอกระแทก โคโตยังยืนสั่งการอยู่นะครับเริ่มจะให้นักเตะทีมไทยได้ดันในบางจังหวะมาแล้วชนาทิพย์จี้ครับสามคนชนาทิพย์แต่งเข้าขวายิงโอ้โหจังหวะนี้ป้าไปตรง
ของผู้รักษาประตูครับนี่ครับจังหวะได้บอลขึ้นมานะครับเป็นลูกถนัดของเขาเลยครับ แล้วแต่งหนึ่งจังหวะก่อนที่จะยิงด้วยขวาลูกนี้ครับมือของผู้รักษาประตูครับเหยียนจุนหลิงครับ ยังยืนอยู่จุดนั้นพอดี
ติดทางอดิศรชนะทิพย์ไปเอผู้สินเป่าครับให้
หนึ่งประตูด้วยนะครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะพยายามจะแต่งหลบครับแต่ว่าโดนเขาจุนหมินครับที่ขวา
เปิดลูกนิ่ง เปิดเอาไปแล้วได้โป่งโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะได้ขึ้น เดียวเดียวเลยครับของอดิศักดิ์ไกร
เปิดน้ำหนักดีเลยครับจังหวะของธีราทรไม่ล้ำหน้านะครับเปิดขึ้นมาแล้วเป็นอดิ
ชักไม่ค่อยได้บอลแล้วแต่เคลื่อนบอลจังหวะนี้ของจีนสวยครับได้จังหวะเปิดจนได้ล้นเข้าไปถึงเสาสองชกออกมาครับศิวรักษ์และจังหวะสองจีนยิงยังติดสารัตครับ บอลยาวมาแต่เขาวางแม่นเขาทำได้ดี เสาไกลได้มงชงเข้าในสุพรรณนิดเดียวครับอาทิตย์ขโมยชนะทิพย์ คนเดียวลุยไปก่อนครับลุยไปก่อนโอ้โหไปเฉยเลยครับแล้วสุดท้าย ธีรทรเอาละครับเปลี่ยนจุดมาทิติพันธ์ทิ่มต่อโอกาสของชนะทิพย์แต่งแล้วเข้าขวาจ่ายโอ้โห
โอ้โห
ยิงไม่โดนครับ เอาละครับจังหวะสองที่สองโด
สั้นให้ทิติพันธ์ทิติพันธ์หาช่องจ่ายให้ชนาทิพย์แล้วชนาทิพย์เอาชัวร์ครับล็อกหนึ่งก่อนจะจ่ายตรงกลางให้อดิศักดิ์ยิงจ่อๆตรงนี้ไม่เข้าครับ
ได้ อดิศักดิ์พลิกเข้าตรงกลางแล้วมีเติมหรือเปล่าครับ ให้ต่อทะลุถึงทางทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วหักข้อชนะทิพย์ยิงหนึ่งศูนย์ครับทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับ
เอาละครับจบที่ชนาธิปสงกระสินครับในที่สุดครับทีมชาติไทยขึ้นนำจีนไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ที่ทำได้อย่างลูกนี้ครับคือต้องชมทั้งอดิศักดิ์ไกรษรแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับซึ่งลูกนี้เป็นลูกที่ ตามคอนเซ็ปต์อยู่แล้วคือถึงเส้นหลังและ cut back ซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่าทำทำทำได้สมบูรณ์แบบจริงจังหวะนี้อย่างที่บอกครับถ้า ถ้าเมื่อไหร่จีน
ครับ
แต่พูดถึงเราก็ควรควรจะจะกดเขาต่อเนื่องด้วยการเอาบอลมาครอง เปิดเข้าไปเกือบจะถึงแต่ยังติดทางณัฐพลมาลาพันธ์วันนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับจังหวะขึ้นลูกกลางอากาศของณัฐพลค่อนข้างจะชัวร์เลยครับ ทิติพันธ์ ขึ้นมาติดณัฐพลมาลาพันธ์แต่สกัดไปเข้าทางแล้วยิงเปิดล้นไปเสาสองมงชงเข้าในจังหวะแล้วครับจีนเผลอทิสตองโดเติมขึ้นมาเข้าขวาขอใส่ลูกนี้โอ้โห บอลติดไซ
ทำได้ดีแล้วครับจังหวะนี้ จ่ายมาสวยมากครับแล้วเป็นทิสตองโดที่หม่งชงหนึ่งจังหวะแล้ว ยิงลูกนี้ครับแต่เสียดายไซก้อยครับโอ้คือพื้นที่มีให้เล่นแล้วครับ แต่เสียดาย
เกือบทุกครั้งเลยครับชนาธิปไขว้โอไปเฉยเลยครับชนาธิปจี้จี้ไปต่อไม่มีใครตามชนาธิปทันแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
ไม่ยังตรงตัวครับเร็วหรือเปล่าครับ ทิติพันธ์ ชนาธิป ชนาธิปพลิก พลิกเข้าในได้ดึงได้สองสามคนฝากธีรทรยัดมาเกี่ยวแล้วทิติพันธ์จ่ายเข้าในโอ้โหอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ของอดิศักดิ์ไกรษรครับ
โอ้โห
โอ้โหพลาดลูกที่สองครับ
โอ้ต้องชมจังหวะนี้ตั้งแต่ธีราทรเลยนะครับแล้วเกี่ยวมาครับ นี่ครับเข้าไม่ถึงครับ
เสริมเลยครับดัสกรทองเหลาเกิดจังหวะนี้มันผิดพลาดนิดนึงในจังหวะสุดท้ายครับ
จังหวะนี้เป็นมันเหลือ
โยกแล้วแต่งจังหวะเปิดได้โอ้โหนี่แหละครับลูกหวาดเสียวของจีน
ก็ใกล้เคียงครับแต่ว่าบ่งลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
หลุดด้านข้างมาเปิดยัดเข้าลูกนี้ยังเข้ามือของศิวรักษ์ครับแต่ลูกนี้เล่นเสี่ยงไปนิดนึงครับโอกาสของจีนเข้าขวาจ่ายออกมาเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นจังหวะราคาแพงหรือเปล่ายังดักเอาไว้ได้ครับธีรทร เสาแรกเสาสองจางซือเจ๋อเปิดเข้าไปมงสกัดได้ครับ ธิติพันธ์ไปช่วยนะครับ หนุนอีกทีครับจีนมงไม่โดนเข้าทางโอ้ลูกขุกขิกต้องระวังครับ แถวสองยิงใส่เข้าไปอื้อหือ จะหาจังหวะเข้าทำครับแล้วเปิดลูกนี้มงไปเข้ามือของทางศิวรักษ์ครับบอลลุยขึ้นมาของธิติพันธ์จี้แล้วฝากสารัตใกล้ๆครับ อาทิตย์ทิสตองโดสารัตให้ยกมาทำชิ่งเอาเลยครับสารัตผ่านแล้วได้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับวันนี้
โอ้โห ครับ โอ้ต้องชมจังหวะเติมขึ้นไปของสารัตนะครับจังหวะนี้ยอดเยี่ยมเลยครับแล้วจ่ายปาดกลับมาให้อดิศักดิ์ครับ โอ้แต่อดิศักดิ์ยิงลูกนี้ยังไม่สามารถเพชฌฆาตจีนได้อีกหนึ่งประตูครับ โอ้โหพุ่ง
ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกสองแต่แต่ถ้าเรายังไม่ได้ลูกสองเนี่ยความกดดันน่าจะ
เอ้ย
น่าจะโอ้โหลูกนี้ก็โอ้โหง่ายขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่าความกดดันก็ยังก็ยังอยู่อยู่กับแนวรับของเราอยู่นะครับแต่ผมว่ามีโอกาสที่เราจะได้ลูกที่สองนะถ้าถ้าถ้ายังเป็นในรูปแบบนี้อยู่นะครับจีนยังยังกดดันไปเรื่อยๆซึ่งสมาธิเขาแหละตอนนี้
ครับ เนี่ย
แต่บอลอย่างนี้ก็น่ากลัวนะครับบางทีเราเราไม่ได้ลุยสองเราอั้นแล้วเราอาจจะไปหลุดสวยครับแต่งเข้าในไปแล้วตัดสินใจยิงเองโอ้ยแม่บอล
น่ากลัว
ใจหายครับไม่ต้องออกแรงครับกับจังหวะนี้
ออกครับ
ยิงถือว่ายิงน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเฉี่ยวไปนิดเดียวครับจากภาพช้านี่นิดเดียวจริง
จากข้างหลังธีราทรควบขึ้นไปแล้วครับข้างหน้ามีเติมขึ้นมาแล้ว ธีราทรเลือกที่จะยิงเองโอ้โหลูกนี้ตรงตัวครับ การวิ่งอ้อมแต่ว่าไม่เอาใส่เลยครับเสาแรก เหอ เปิดเข้ามาได้มงเอ้า
โอ้โห
จังหวะนี้ครับ โอ้โห
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วโหม่งในจังหวะแรกคืออูซีนะครับอูซีนี่ก็หายไปนานนะครับ
เกมโตกับทีมไทยสกัดมาเข้าทางได้ยิงด้วยโอ้โห
โอ้โห
มาเกือบไปแล้วครับ ยังเข้ามือของ
หาวครับแต่วันนี้เหวยซื่อหาวก็ยังจบสกอร์ไม่คมครับนี่ครับจังหวะสกัดแรกของสุพรรณทองสงนั้นไม่โดนบอลครับ
ก่อนอะไรครับเตะสกัดทิ้งขึ้นไป โอ้หมดเลยครับ
อะไรครับ